เอาสวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างพี่น้อง หลังรัฐบาลไทยออกไป
ออก
บน 700 ล่าง 51 เนาะ มื้อนี้มาแสดงความยินดีกับเซียนขาดปัด
โอ้ย
เนาะ
ที่บ่กลับ
คนฟันมื้อเช้านี่พี่น้อง
ชุดจักคุดก็บอก FC ด้วยมื้อเช้านี่ ได้มา เครื่องยังอุ่นๆ อยู่
มาฟันล่างมื้อเช้านี่พี่น้องเนาะ สำหรับสามตัวที่ทางแอดมินลงให้พี่น้องเป็นได้โชคบ่ 685 ครับ
เนาะ เต็มๆ เลย
มันออกสามตัวท้ายพี่น้องเห็นบ่ สามตัวท้าย
ถูกหลักด้วยนะ ถูกหลักด้วย ผู้ใดไปเก็บลอตเตอรี่ไว้ เห็นว่าเต็มๆ เลย
685 เลย สามตัว ตรงๆ เลย
สลากกินแบ่งเพิ่น
มีทั้งบนทั้งล่างอยู่ในหั้นเนาะ
เออ ตามที่จริงมันมี 1859
ครับผม
51 ก็อยู่ในนั้นแหละ แต่ว่าข่อยมัก 85 อยู่ตรงกลางเลย
เอาสำหรับอันนี้ก็เซียนขาดปัดเพิ่นฟันมา เอาวงกลมให้เจ้าดูเนาะ มื้อเช้านี้พี่น้องเก็บไว้กันเบิกบ่ แต่ว่า 51 15 แต่
อยู่ใส่บุญหาเพิ่นเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
สุดท้าย
สุดท้ายเลยเหรอ
เออ เพิ่นฟันล่างพี่น้อง ฟันล่าง 15 เนี่ย
อย่างนี้ก็เรียกกัน
ล่างออก 51
สรุปพัทลุงให้ทับกันดีสิ
พี่น้อง
52 กับ 31
ออก 51 เข้าตัวนี้พี่น้อง
51 พระธุดงค์สลับกันแม่นบ่
เอา 51 กับ 52 กับ 31 เนาะ
52 กับ 31 โอ้ย พระธุดงค์ก็ได้พี่น้อง
อยู่คนละมุม
เอา นี่คือ
เซียนขาดปัด
เพิ่นฟันมื้อเช้านี่พี่น้อง 15 เนาะ 15 1
ออก 51
12 15 16
เป็นล่าง สามชุด
ฟันล่างมื้อเช้า
ตอนไลฟ์สด พี่น้อง มาในไลฟ์สด
ชุดต่องวดก็มีกะ แต่ว่าเพิ่นให้
ชุดของสุดท้ายนี่ก็ศูนย์หลักสิบอยู่ แต่ว่ามันมีแต่ 02 ชุดบน ชุดบนมีแต่ 02
เอาเนาะ
02
มันมานำกันบาดนี่
ศูนย์หลักสิบถึงแต่มันมากกว่า
เอา
ใครสองหน่วยเนี่ย
เอาเถอะ FC มันดูของเจ้า
ใครสองหน่วยไหม
ใครสองหน่วย เอาเซียนขาดปัดพี่น้อง
ใครสองหน่วยเด้
ยืนอยู่นี่แหละ
มาแล้วเซียนขาดปัดนะ
เอา
ของเราเลยชุดหลักสิบ ศูนย์กับหลักสิบพี่น้อง
เอาละพี่น้อง นี่แหละแคนเป็นแคน
อันนี้มาโค้งสุดท้ายมาตอนไลฟ์สด 51 ออก หา 1 หา ออก 51
เอา โชคหมานบ่ล่ะพี่น้อง โชคหมานบ่
คือแต่เก้าวะสิ
โชคหมานบ่ครับ เอา เริ่มเข้าแล้ว ลาวก็เข้าพี่น้อง ไทยก็แฮงแม่นบ่ซั่นบัดนี้ เนาะเอามื้อนี้เป็นจังได๋สิอันสิปล่อยได้ติฮะ
ไม่หล่นแท้
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวน้ำปืน
เอาไปนั่งน้ำเพื่อนพี่ก็ได้พี่พี่มา
เดี๋ยวน้ำปืนมาอีกด้วยใหญ่ดิ
โอ้พันสิว่าไปลอกเลียนแบบอีก
ก็บ่ปล่อยเนาะ
เออ
กำลังจะคำนวณให้
โอ้สิเอาตรงๆเลยตัวสิเอาต้องงวดเลยตัวนี่
ไปโดนแท้
โอ้บ่ต้องรีรอบ่ต้องรอนั่นเอาพี่น้องเนาะสำหรับงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์เนาะเพิ่นคำนวณสดๆเลยคำนวณกันสดๆเลยพี่น้องเนาะสำหรับเซียนขาดปั้ดบ่ต้องให้ข้ามขึ้น
ขาพระตาตรงดิ
บ่ต้องทาพระทาซี่ปล่อยเลยเพิ่นว่าบ่ต้องเดี๋ยวสิหาว่าลอกเลียนแบบ
มาใครสองหน่วยบ่เลยดิ
โอ้เอางวดใหม่พี่น้องรอเลยผู้ใดก็จับตาเบิ่งเลยเอาน้ำนั่งดีนะปานว่าวิ่นหัว
นั่งเลย
ไปก็
ไม่มากลับเนาะ
ไปก็อวยกล้องน้ำเจ้านี่แหละวิ่นก็ได้ปานว่า FC บ่เห็นบ่เห็น
แย่ไม่ใหม่ดิ
ไปอวยกล้องน้ำเจ้านี่แหละ
แย่ไม่ใหม่ดิ
เออเอาพี่น้องเพิ่นสิฟ้าวคำนวณพุ่นเห็นบ่บักพริกนี่เต็มตะกร้าอยู่เพิ่นสิไปปล่อยแล้วว่าซั่นเด้
ขายมาเส้นนี้ขายเล็กเนี่ย
ฮะพริกกะสิไปกันมาไหม
พริกก็สิปล่อย
เอาพี่น้องว่ามาพริกเซียนขาดปั้ดนะใครมีก็มาจำหน่ายได้นะ
พริกก็สิปล่อย
โอ้ย
เอาเขียนกันสดๆเลยเจ้าจะปล่อยอยู่นี่
บรรยากาศ
เจ้าคิดดีไปอยู่นี่
โอ้แต่ว่าแจ้งข่าว FC จังหน่อยเจ้าฝันแม่42แม่
เนาะ
คือออกอันเล่าวพัฒนาคักแท้
กันไหนกัน
มือเจ้าฝันไหมเอาพูดคุยกับ FC ก่อนก็ได้กำลังคำนวณพร้อมพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาก็แปลกนะนี่
เอาไทยก่อนเอาไทยก่อน
ตัวมันนี่หัวแตกสิ
เอารัฐบาลไทยก่อนปล่อยตองวดเลยพี่น้องเด้อ
ต้องหมด
ปล่อยจองเลขว่าต่อไป
โอ้
เดี๋ยวเสียหาว่าลอกเลียนแบบผู้อื่น
เอากำลังคำนวณ
เดี๋ยวเสียว่าบ่เนี่ยจริงพี่น้อง
กำลังบรรยากาศ
บ่ต้องทาพระทาซี่ว่าซั่นเด้แม่นบ่โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเอากันสดๆเลย
บอกตรงๆอยู่ได้4 3 5เนี่ย
ฮะ
บอก
แม่นเราบ่อยู่ดิ
นั่นเถอะ
ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ว้ายอันนี้เอาสองตัวก่อนติ
นี่ได้แล้วเลยเอาตัวเราเลย
โอ้อันนั้นลักร้อย
ไว้เมื่อเขาวันนี้แบบขี่แล้วศูนย์อันสามแล้วก็ศูนย์มาสี่เบิดแล้วไว้เบิด
โอ้
มาเราไว้ถ่ายไปแล้ว
เอาปากกาแดงให้แล้วซะ
เนี่ยในกอง
อยู่ในนั้นในรถ
เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยจะเอานั่นให้
บนล่างของคู่นึงเห็นมันจะได้หรอ
ฮะ
บนล่างคู่นึง
บนล่างมันบ่มา
แค่มีสี่นะ
ฮะ
ตัวเดียวบ่
มีสี่ตัวเดียว หมุนล่าง
ให้มื้อเช้านี่พี่น้องนะ มาตอน อ้าว สวัสดีค่ะ คุณโมจิ โอ้
16/2 นั่นบ่
เอาไปเป็นเรา เออ แม่นวันที่ 16 กันแหละ
16 ตัว 68 ตัว
ท่านได้คำนวณเนี่ยพี่น้อง
บ่ได้ปัญหาว่าถึง
หลงเหรอพี่น้อง
ปัญหาว่าถึงไปฟรี
โอ้ หลักร้อย
1 กับ 8 1 กับ 8 เรียกเอา
1 กับ 8
1 กับ 8
เรียกเอา เนาะ แต่ว่าสองตัวมันมาบนล่าง บนตัวหนึ่ง ล่างตัวหนึ่ง แต่ว่ามันว่ามันมาถึงคู่หนึ่งเลยเห็น มาคู่ไหน มาบนก็ล่างมากัน ไว้ก่อน จำไว้ก่อน
กำลังคำนวณอยู่พี่น้อง
จัดตองก่อนไปก่อนเลย
ธรรมดามันก็เนี่ยอะไร มันก็ยิงซี่เลย
ชุดเบื้องต้น ชุดเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดเต็มไม่ได้บอกบ่
เอาชุดเบื้องต้น ชุดเบื้องต้น เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องรอนาน เพิ่นว่าบ่ต้องรอนานครับผมเนาะ
ก็เลยกูมาปล่อยไว้ดิ
โอ้ เพิ่นมีคนว่า มีคนบอกเพิ่นนี่เนาะ
บอกแบบที่ว่าไว้คนบอกให้ บอกสิเด้อ เดี๋ยวคนบอกให้
คนบอกให้ติ
คนจะบอกให้เฮา
โอ้ เขาจังมาว่า เพราะว่าเฮาคำนวณกันสดๆ เนาะ เฮา
ที่ถ่ายที่ผมเขาบอกที่มันแรกตอนนี้มาออก มันจะออกขายที่เบ็ด
ให้แต่มื้อแรกเลยเนาะ 015 016 เพิ่นว่าบ่ต้องเปลี่ยน บ่ต้องเอาไปใส่
มันจะมาออกมาล่างมันเลยนะ
แต่ว่ามื้อสุดท้ายมาฟันล่าง 15 16 โอ้
ในไลฟ์สด
เนาะ สรุปให้มื้อเช้านี่ผู้ใดที่ติดตามเนาะ ได้เฮกันบ่พี่น้อง ได้เฮกันบ่
เออ เพื่อเอาดม
มีอันนี้คือหลักร้อยกับบ่ 1 กับ 8 แม่นบ่
มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง
โอ้ ไผอยากได้มัก 8 ก็เอา 8 ใส่
มีขี่กับคู่เนาะ หาว่าคู่กับ 8 มาขี่ มาคู่ มาขี่กับหนึ่งไปซั่นไป
โอ้
ให้เลือกเอาคี่กับคู่เหรอ
มาเอาคี่กับคู่มาเลย
แต่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
เอาตัวไหน
อันนี้สองตัวนี่
คือบ่มาบนมาล่างมัน
บ่เข้าบนก็เข้าล่าง
คู่หนึ่ง
นี่พี่น้อง มีตัวมักคักบ่ มีจังได๋ มือบ่ทันได้มัก
ไปก่อน
เอาเป็นตามสูตรก่อน
ก็ไง ไว้ไปเข้ามาแบบ 2 กับ 3 มาตัวหนึ่งเลย
เอา 2 กับ 3
มาตัวหนึ่ง 2 3 มาตัวหนึ่ง
เอา ก็แสดงว่าก็ต้อง 43 42
เท่านั้นตัว
สิว่าตัวเก่าบ่ติ โอ้ โอ้ 843 เพิ่งออกไปบ่ เงินยังก่อ
ไปที่ 3 ออกไป มันออกตัวเก่ามัน คือว่า 2 กับ 3 มาตัวหนึ่ง มาตัวไหน
แล้วใส่กับ 842 สันสติ 142 โอ้
เนี่ย 2 3 มาตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ เอาพี่น้อง ปล่อยต่องวดทันที
ไปโดนแท้
บ่ต้องรอนานเพิ่นว่าเนาะ
นี่มาหาบบ่ 8 หรือว่า 84 85 ไว้สิ
848 ที่ โอ้ เป็นไปได้หมดแล้วเนาะ
มาหาบเนาะ
ให้ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปกลับพร้อมเด้อ
เอ๊ะ
ฮะ
นี่ บ่ต้องกลับเลยเด้
เอา
4 หลัก 10 เลยเด้
ที่
บ่กลับดิ
เอา 4 หลัก 10 เลย
เอามา 4 หลัก 10 เลย มันออกมาซะเลยนะ นี่เหรอ
นี่ คือตรงเป๊ะเลยติอันนี้
เอามากับ 4 หลัก 10 เลยเนาะ
โอ้ บ่ให้กลับเด็ดขาดเด้
บ่ <laughs> 15 บ่ ไม่เท่าไหร่ 4 หลัก 10 ธรรมดา มันเป็น
เอายกขึ้น ยกขึ้นให้เอฟซีเบิ่งตัวบัด ยกขึ้น อย่าดิ้นดูหลาย กล้องข่อยก็หันนำเจ้า ปานว่าเอฟซีบ่เห็น
เอาไปบอก
ข่อยก็ต้องหันนำแล้วเนาะ
จะปล่อยไว้ว่าแท้ท่านใส่นี่เข้าไปสิ
ของเก่าบ่ต้องเคลียร์ ขึ้นเงินยังไม่เสร็จพี่น้อง ไปขึ้นเงิน 51 แล้วก็ซื้อตัวนี้มาพร้อมเลย เอาขึ้นมาบ้านพร้อม มานอนฝันพร้อม
ก่อนหมู่ดิ
ก่อนหมู่เลย
นี่เต็มก่อน
เบิ่งดูเพิ่นสิเข้าท่าบ่ อาจารย์ดังๆ เขาเจ้าสิปล่อยมา เพิ่นสิว่ามันหาบ่ได้ก็สิยากอีก เอาเพิ่นว่าปล่อยก่อนใคร ไม่ได้ลอกเลียนแบบ สูตรคำนวณเองแท้
ๆ ว่าปล่อยไว้ว่าแท้เดี๋ยวท่านใส่หนีเขาเยอะว่าเด้
เอากะซ่าง เขาเจ้าบางคนเขาเจ้าก็อยากได้ต่องวดคือกัน เนาะ เอาไปเบิ่ง เอาไป
ตรงกันเลยว่าติ
เออ เก่งว่ามันจะตรงกันบ่ เพิ่นเฮ็ดจังใด เพิ่นจังได๋มาตัวนี้ ซุมเขาเจ้าเป็นสูตรก็ได้ ทำยังไงถึงออกมาตัวนี้ เขาเจ้าก็จะไปคิดค้นสูตรคือกัน เออ ไม่แม่นว่านั่นดิ เพิ่นให้มาสิ โอ้ ข่อยเฮ็ดได้เรื่องมาคือกันกับเซียนขาดปัด
มักสิ
มักเลย แล้วดังพร้อม เออ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ หลักร้อยมี 1 กับ 8 เนาะ แต่ว่าหลัก 10 นี่อยู่สั่งมั่ง
2 กับ 3 เหรอ ว่าตัวนี้
แต่ว่าหลักหน่วยนี่นั่น อยากอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าขีดก็คือ 43 42 นั่นแหละ
บ่ 2 กับ 3 มาตัวหนึ่ง มาตัวใด
ตัวเด่นเพิ่น เนาะ แคปหน้าจอครับ สำหรับเซียนขาดปัด งวด ฮะ เอา เอามันสิมีโอกาสดังบ่ล่ะ 14 กุมภาน่ะ
โอ้
เออ ว่าได้แท้
ทางมัน แม่นละ
วาเลนไทน์ตัวนี้
บ่ บ่ หลายเวลาแล้ว
โอ้ เอาพี่น้อง เอาก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปหาจับจองเอา อาจจะ 142 ก็ได้ 842 ก็ได้
มันจะมักมัน
เนาะ
คือบนล่างมันก็จะลืม สามตัวที่หลัง
สามตัวที่หลังเนาะ ปล่อยต่องวดไปก่อนพี่น้องเนาะ ชุดนี้ปั้นขาดปัดครับ เอา ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ด้วยกันครับ